ไม่มีถังดับเพลิงนะเด็กอยู่ในรถเยอะเลย
คนกำลังชันสูตรข้างล่างเดี๋ยวเสร็จแล้วจะออกเดินทางทั้งหมดเลยรอบนี้ รอบนี้ออกหมดเลย
คือตอน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทางยี่สิบสามร่าง
ถูกต้องครับล่าสุดรายที่ยี่สิบสามถูกนำออกมาจากตัวรถเรียบร้อย แล้วก็ กำลังให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลชันสูตรเบื้องต้นที่เกิดเหตุ และเดี๋ยวพร้อมจากนี้จะออกเดินทางทั้งหมดเลยก็ รายหลังนะอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวอยากให้ผู้สื่อข่าวจริงๆแล้วอยากให้ มันจะมีรถ คันที่เป็นแบบเดียวกันจอดอยู่ ข้างหลังคันที่สามนะอยากให้ผู้สื่อข่าวนำเสนอไอ้มุมนี้หน่อย การเปิดประตูหนีไฟฉุกเฉินแบบนี้ในเบื้องต้นก่อนเลยเพื่อเพื่อขยายหรือขยายผลหรือประชาสัมพันธ์ให้ คนทั่วไปได้รู้เพราะวิธีการเปิดประตู ฉุกเฉินอันเนี้ย มันมีเทคนิคบางรุ่นมันต้องเปิดมันต้องยกเบาะแต่ลองนึกภาพนะถ้าใครเห็นคลิปตอนแรกๆจะเห็นเลยว่า ไฟประตูประตูบานกลางถูกเปิดออกแล้วแต่ไฟเนี่ย ไฟพุ่งออกมาจากรถซึ่งไม่มีใครสามารถ ฝ่าออกมาได้ก็คือเบียดไปอยู่ยี่สิบกว่าคนนะครับยี่สิบสามคนไปอัดกันอยู่ ครึ่งรถนะครับ ไปอยู่อัดกันอยู่ซึ่งอาจจะ คนเปิดไม่เป็นเพราะข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็น เด็กกับคุณครูเท่านั้นแหละที่ที่ไม่รู้วิธีการเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกที่เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้อยากให้ทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการเปิดประตูฉุกเฉินบนรถ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปรู้ว่าวิธีการเปิดแต่ละรุ่นรุ่นเปิดยังไงเพราะบางรุ่นเนี่ยมันต้องยกเบาะขึ้นด้วยถึงจะเปิดได้ นะครับ
ครูเสียสละมากนะงานนี้ ผมบอกเลยว่าครูเสียสละมาก เพราะครูเป็นคนดันเด็กไปไว้ท้ายรถ
เอามาอยู่ท้ายรถนะครับเด็กมาอยู่ท้ายรถก่อน
อยู่ท้ายรถทั้งหมด นะครับ ยังไงช่วยรณรงค์เรื่องการเปิดประตูเรื่องอะไรนิดนึงเพราะว่า
แล้วก็คุณครูเสียด้วยครับคุณครูเสียสามคนนะครับนะ
อย่าไป
โอเคครับ รายที่ยี่สิบสามกำลังออกแล้วนะครับทั้งหมด
อันนี้เป็นรายสุดท้ายใช่ไหมคะนายก
ใช่ครับเป็น อ่าเป็นชุดสุดท้าย อีกสี่นะครับอีกสี่ศพกำลังจะออก
นายกจากนี้ขั้นตอนจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ขั้นตอนต่อไปตอนนี้นะครับนิติเวชที่นำไปเนี่ยเขาเริ่มเก็บเลือด เก็บ อ่าเก็บ ดี เอ็น เอ เก็บเลือดแล้วนะก็เดี๋ยวจากนี้ไปก็คืออย่างที่ผมบอกว่าทั้งยี่สิบสามรายที่เนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่สามารถระบุได้เลยว่าใครเป็นใครเพราะว่าทุกรายคือถูกไฟเผา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย ก็ต้องให้นิติเวชเป็นคนระบุว่ารายไหนเป็นใครคือพิสูจน์ทางอัตลักษณ์ทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวคือเดี๋ยวจากนี้ไปก็ ที่ไปถึงก่อนหน้าเนี่ยทางนิติเวชได้เก็บเลือดแล้วเก็บเลือดและต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวชุดนี้จะเป็นแปดอ่าเป็นเป็นอีกสี่ศพสุดท้ายแล้วสี่ศพสุดท้าย
แล้วการเคลียร์พื้นที่หลังจากนี้อะคะ
ครับผม
การเคลียร์พื้นที่ตรงนี้หลังจากนี้จะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเหลือ เจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องนะเดี๋ยวทีมเก็บศพจะออกจากที่เกิดเหตุทั้งหมดเจ้าหน้าที่จะเคลียร์แล้วก็จะตรวจ ร่องรอยของการเกิดเหตุเพราะว่ามีระยะทาง เริ่มจากจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นกว่าร้อยเมตรนะแล้วก็ เพราะสาเหตุอะไรถึง รถถึงลากมาไกลถึงขนาดตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณครู เหมือนเหมือนไฟมันลุกมามาถึงประตูกลางรถซึ่งเอาง่ายๆคือสัญชาตญาณของคนทั่วไปเนี่ย ขึ้นรถบัสเนี่ยเราจะขึ้นกันสองประตู ได้ก็คือประตูหน้า ฝั่งซ้ายคนขับกับประตูกลางรถแต่ส่วนใหญ่เราจะขึ้นประตูกลางรถ แต่ครั้งนี้เหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นแล้วประตูกลางรถถูกเปิดแล้วแต่ว่า เด็กๆออกมาไม่ได้คุณครูออกมาได้เพราะว่าไฟเหมือนไฟมันลามมันลามไล่ไปนะครับไล่จากหน้ารถไล่ลามจากหน้ารถแล้วไล่ไปหลังรถ
คือถ้าเกิดว่าสามประตูอะค่ะน้ายอดมันถูกเปิดใช้แค่ประตูเดียว
ใช่ครับ อ่าถูกเปิดทั้งหมดสามบาน ฝั่งคนขับฝั่งซ้าย แล้วก็ประตูกลาง คือคันนี้มีทั้งหมดสี่ประตู คือประตูหนีไฟอยู่ท้ายสุดฝั่งขวาไม่ถูกเปิดบานนี้ซึ่งเปิดใช่ครับ ถ้าประตูบานนั้นเปิดผมว่าเด็กน่าจะรอดทั้งหมด
ที่เปิดไม่ได้มีประตูบานเดียวคือประตูฉุกเฉิน
ถูกประตูฉุกเฉินถูกต้องครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด
แล้วเป็นจุดที่ น้องๆกับคุณครูไปกรองอยู่ตรงนั้นมากที่สุดเลย
แล้วสามประตูนี้คือคล้ายกับว่ามันเปิดออกมาแล้วแต่ว่ามันพยายามไม่สามารถ
สามประตูเนี่ยถูกเปิดแล้วแต่เด็กออกมาไม่ได้เพราะว่าไฟลุกลามอยู่ตรงนี้มากที่สุดเลยครับ
ออกมาไม่ได้ ไฟมันโหม
คนขับรถเนี่ยน่าจะไปโรงพยาบาลน่าจะไปโรงพยาบาลแล้วนะครับผมเช็คให้แล้วเขาว่าน่าจะไปโรงพยาบาลไม่ได้หนีครับ
ไม่ได้หนีใช่ไหมคะ แล้วที่หายหายตามตามหากันนี่คือเขาไปยังไงที่ไหน
ผมไม่มั่นใจว่าเขาไปโรงพยาบาลเพราะผมมาไม่เจอคนขับคันที่เกิดเหตุแล้วนะครับแต่ผมเจอคนขับของคันท้ายสุด ได้พูดคุยกับคุณลุงคุณลุงน่ารักมากคุณลุงเนี่ยไฟไหม้ทั้งหัวเลยไฟไหม้แบบพยายามช่วยเด็กคุณลุงเล่าเพราะว่าคุณลุงคนขับรถคันที่สามเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนแรกๆที่มาถึงเลยกับพลเมืองดีที่พยายามทุบกระจก ข้างจากนอกรถพยายามจะช่วยแต่พอทุบปั๊บมันมีระเบิดนะครับมันเป็นไฟไหม้รถเนี่ยมันจะมีทั้งระเบิดยางยางระเบิดด้วยแล้วก็เป็นไหม้อะไรก็ตามมันมันปะทุอะครับก็เลยทำให้หลายคนกลัวซึ่งการระเบิดของไฟไหม้รถอะไรพวกนี้มันไม่มีสะเก็ดมันไม่มีอันตรายมันมีแค่แรงดันอย่างเดียว ถ้าเผื่อมันฉุกเฉินจริงๆถ้าเป็นกู้ภัยเนี่ยเขาก็ยังสามารถใส่อุปกรณ์ป้องกันนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปช่วยได้แต่ว่า กู้ภัยกว่าจะมาถึงเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางสักประมาณ แปดถึงสิบนาที ถึงมาถึงนะครับ
ซึ่งระยะเวลาในการเกิด
ซึ่งแปดถึงสิบนาทีเนี่ยไฟก็ลุก
เร็วมาก
ไหม้พอสมควรครับใช่ครับเรามาถึงเนี่ยทีมกู้ภัยทีมแรกมาถึงเนี่ยไฟลุก เอ่อ ไปไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรถแล้วคือลุกลามจากหน้าแล้วไปลามไปด้านหลังเกือบ เกือบจะทั้งคันแล้วอันนี้ในภาพเนี่ยเป็นทีม แผนกเก็บศพของร่วมกตัญญูเป็นชุดสุดท้ายที่กำลังจะนำร่างไปที่นิติเวชแล้วนะครับ
ที่ที่หน้างานก็ออกมาพูดเหมือนกันเลยว่าคุณครูเสียสละมาก
อ่าใช่ครับเพราะคุณครูนะสัญชาตญาณก็คือปกป้องเด็กจนวินาทีสุดท้ายก็คือสามคนที่ ไม่สามารถออกมาได้ที่อยู่กับเด็กคุณครูสามคนเนี่ยคืออยู่กับเด็กจนวินาทีสุดท้ายจน ต้องเสียไปกับน้องด้วยเลย
ว่ามีการดันเด็ก
ก็คือเหมือนอ่าทั้งต้อนเด็กไปที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ด้านหลังก่อน
ใช่ครับ
มันเกิด
ใช่ครับมันไล่จากตรงกลางแล้วก็บางคนไม่รู้ว่าตกใจกลัวหรือร้อนหรืออะไรสัญชาตญาณก็คือเข้าไปอยู่ใต้เบาะเลยไปอัดอยู่ใต้เบาะ อืม เนี่ยผมอยากฝากจริงๆนะอันนี้สำคัญครับ เรื่องของการให้ให้ประชาชนทั่วไปเด็กๆนะมีความรู้เรื่องการเวลาเด็กๆที่ไปทัศนศึกษาจะได้รู้วิธีว่าถ้าประตูฉุกเฉินเปิดยังไงนะครับ
ที่รถคันที่สามครับเป็นแบบเดียวกันกับแบบ
ลักษณะเดียวกันเลย
จอดอยู่ตรงไหนครับ
จอดอยู่ถัดไปตรงนี้ครับ
ที่ที่ยุ่งอยู่นะตอนนี้พี่พาเดินดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
คำถามหนึ่งได้ปะน้ายอดคะเดี๋ยวช่วยอธิบายลักษณะการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือเรามามันเกิดเหตุแล้วนะแต่ว่าสภาพที่ผมเดินดูเนี่ยคือเราเห็นผมสังเกตเลยเห็นรอยยางตั้งแต่แรกเลยเป็นรอยยางที่อยู่บนถนนคือยางลักษณะ อืมถ้าปกติทั่วไปเนี่ยมันจะต้องมีถ้าปกติร้อยเบรก มันจะมีสองสองฝั่งเลยแต่เนี่ยผิดปกติก็คือมันมีแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวและเป็นรอยครูดมายาวเลยผมก็เดินย้อนกลับไปย้อนกลับไปตรงกะไปดูตรงจุดต้นเลยก็คือเสาตอหม้อที่แปดศูนย์หนึ่งคือเดินย้อนไปเป็นร้อยเมตรเลยก็เลยไปพบซึ่งผมไม่รู้ว่าเหตุเกิดยังไงนะก็ไปเห็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลสีดำอีกคันที่ถูกชนแถบซ้ายทั้งหมดเลยก็ไปเจอกับคุณลุงคนขับคันที่สามคุณลุงก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปช่วยเด็กมาเนี่ยผมถูกไฟไหม้ผมแบบรอยไหม้ยังเห็นอยู่เลยนะครับแล้วก็เขาบอกเขาเสียใจมากเขาพยายามจะช่วยเด็กมาให้ได้แต่ว่าไฟมันลุกแรงแล้วก็มันมันร้อนเขาก็ไม่สามารถเข้าได้เลยครับ
หมายถึงว่ามันไม่ได้ไปชนกับใครเลยใช่ไหมแต่ว่า
ชนกับชนกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลสีดำอีกคันหนึ่ง
ชนกับรถยนต์
หลังจากชนแล้วรถวิ่งมาอยู่ร่องรอยนะอยู่เลนกลาง อยู่เลนกลางเลยครับเนี่ยเลนสามเดี๋ยวนะมันมีเนี่ยอยู่เลนเนี้ยครับอยู่เลนเนี้ยจากชนแล้วทีนี้รถก็เสียหลัก เข้าเบียดคือฝั่งขวาเนี่ยเบียดกับ barrier มาตลอดทางเลย
ก็คือหมายความว่าถูกเฉี่ยวชนก่อนที่จะเสียหลัก
ใช่ครับมันร่องรอยร่องรอยมันเห็นตรงนั้นเลยนะ
แล้วก็มาเบียดแบรนเตอร์ตลอดจนเกิดไฟลุกไหม้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
โอเคแต่ว่า
ในถนนเส้นนี้มีรถตามหลังมาเยอะผมคิดว่าน่ามีมีกล้องหน้ารถของพลเมืองดีน่าจะมีนะครับ
โดยสรุปเบื้องต้นมันไม่ได้จากสาเหตุว่ายางระเบิดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับสาเหตุมันเกิดจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนแล้วก็รถถึงเสียหลัก
พอเสียหลักปุ๊บ
นะครับในภาพตอนนี้นะทีมร่วมกตัญญูชุดสุดท้ายที่นำร่างผู้เสียชีวิตออกไปจากที่เกิดเหตุแล้วครับ ตอนนี้เคลียร์หมดแล้วยี่สิบสามรายครบครับ
ที่
สามารถ
รถคันนี้จะย้ายไหมคะหรือว่ายัง
ย้ายครับเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนเนี่ย
ย้ายไปไหนอ่ะเดี๋ยว